บทที่ สี่สิบแปด ไถ่บาป ถึงแม้ว่าสิงหพาหุจะกระทำการนี้ได้สำเร็จตามวัตถุประสงค์และสนองความคับแค้นใจที่หยั่งรากลึกมาตั้งแต่เยาว์วัย แต่วินาทีที่ได้ยินเสียงตะโกนว่าพระชนกสิ้นพระชนม์แล้ว เขากลับทรุดตัวลงนั่งกับพื้น ร่างกายที่เคยแกร่งกล้ากำยำกลับอ่อนเปลี้ยไร้เรี่ยวแรง เขาเกิดคำถามที่ตนเองก็ไม่อาจตอบได้ว่า นี่ข้าทำอะไรลงไป นี่ข้าจงใจฆ่าพ่อบังเกิดเกล้าของข้าอย่างนั้นหรือ เมื่อสำนึกได้ดังนั้น น้ำตาแห่งการสำนึกผิดก็พรั่งพรูออกมาอย่างไม่ขาดสาย เขาก้มหน้ากับพื้นดินด้วยความอับอาย พร้อมกับพูดซ้ำไปซ้ำมาว่า นี่ข้าทำอะไรลงไป นี่ข้าทำอะไรลงไป เมื่อทหารคนสนิทเห็นดังนั้น จึงเดินมาหาและพูดปลอบใจสิงหพาหุว่า มันเป็นอุบัติเหตุ มันเป็นอุบัติเหตุ ขอพระองค์อย่าได้โทษตัวเองเลย ท่านโพเชเล่า ขณะที่เดินทางนำศพของพ่อกลับพระนคร สภาพของสิงหพาหุเป็นเหมือนคนไร้สติ สายตาของเขาเหม่อลอย และพูดซ้ำไปซ้ำมาว่า ข้าทำอะไรลงไป ข้าทำอะไรลงไป เขารู้สึกสำนึกผิดจนไม่เป็นอันกินอันนอน ถึงแม้ว่าทั้งแม่และมเหสีของเขาจะผลัดกันมาปลอบใจว่าไม่ใช่ความผิดของเขา มันเป็นแค่อุบัติเหตุ เขาไม่ได้ตั้งใจ แต่คำพูดเหล่านั้นก็ไม่อาจทำให้เขาคลายความรู้สึกผิดนี้ลงไปได้ เพราะเขารู้อยู่แก่ใจว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ มีเพียงเขาและสายตาของพ่อที่จับจ้องเขาก่อนตายเท่านั้นที่รู้ ภาพความรักความปรารถนาดีในอดีต ที่พ่อมีต่อเขานั้นผุดขึ้นมาตลอดเวลา ภาพตอนเด็กๆที่พ่อพาเขาไปวิ่งเล่น พาเขาไปฝากเรียนกับครูบาอาจารย์ หาซื้อแต่ของโปรดมาให้ ยิ่งคิดเขายิ่งสำนึกในความชั่วร้ายของตนเอง จนไม่รู้ว่าจะสู้หน้าใครได้ เวลาผ่านไปหลายเดือน ความสำนึกผิดนี้ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะจางหาย ในทางกลับกัน เขายิ่งทวีคูณความโศกเศร้า และโทษตัวเองหนักขึ้นหนักขึ้น จนทำให้การบริหารบ้านเมืองต้องหยุดชะงัก จนวันหนึ่งแม่ของสิงหพาหุมหาราชา ได้พาเขาไปวัด เพื่อไปพบกับท่านเจ้าอาวาสรูปหนึ่ง ที่ชาวเมืองให้ความเคารพนับถือ การเสด็จไปครั้งนั้นทำให้สิงหพาหุคลายจากความรู้สึกผิดลงได้ เนื่องจากพระรูปนั้นได้เสนอวิธีการไถ่บาป โดยให้เขาสร้างวัดขึ้นมาแห่งหนึ่ง เพราะอานิสงส์จากการสร้างวัดทำให้เขาพ้นจากบาปที่ทำไว้กับพ่อ พระองค์จึงดำริให้สร้างวัดนั้นขึ้นมาทันที โดยเลือกบริเวณที่ใช้ประกอบราชพิธีเผาศพของพ่อ หรือบริเวณด้านตะวันตกของเมือง และได้ตั้งชื่อวัดแห่งนี้ว่า วัดสละบาป ส่วนบริเวณป่าละเมาะซึ่งเป็นตำแหน่งที่เขาฆ่าพ่อนั้น เขาได้สร้างพระพุทธรูปตั้งไว้กลางป่า เพื่อเป็นการไถ่บาปเช่นกัน แต่ไม่มีสถานภาพเป็นวัด เพราะอยู่ห่างไกลพระนครไปถึง สิบสาม กิโลเมตร ปัจจุบันพระพุทธรูปองค์นั้นก็ยังตั้งอยู่กลางทุ่งนา แต่มีสภาพชำรุดทรุดโทรมมาก นับจากนั้นเป็นต้นมาสิงหาพาหุ จึงกลายเป็นพระราชาที่สร้างแต่วัด พระรูปไหนมาขอให้บริจาคทรัพย์ เพื่อสร้างวัดสร้างพระพุทธรูป พระองค์จะไม่รีรอแม้แต่น้อยที่จะทำให้บริเวณรอบๆเมืองสิงหปุระ มีแต่วัดวาอารามเต็มไปหมด วันเวลาผ่านไปจนจักรสีหกุมารเติบใหญ่ กลายเป็นจักรสีหราชบุตร เขาถูกส่งไปเรียนสรรพวิชาต่างๆ เพื่อจะได้สืบทอดราชบัลลังก์และเป็นพระราชาที่สมบูรณ์แบบในอนาคต เขาได้มีโอกาสไปศึกษาวิชาพระพุทธศาสนาจากครูบาอาจารย์ ชั้นนำที่อยู่ต่างถิ่น และมีโอกาสบวชเป็นพระ เมื่อถึงวัยอันสมควร ณ วัดที่พ่อเป็นผู้สร้างขึ้น ยังความปลาบปลื้มยินดีให้กับสิงหาพาหุ และมเหสีเป็นอันมาก โดยเฉพาะกับผู้เป็นพ่อที่ต้องการทำบุญเพื่อไถ่บาปให้มากที่สุด และมีความเชื่อว่าหากลูกของตนได้บวชเป็นพระ จะทำให้พ่อแม่เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ไปด้วย จากสีหราชบุตรได้เห็นกิจวัตรที่พ่อของตนทำมาโดยตลอดนั่นคือการทำบุญสร้างวัด ซึ่งขณะนั้นเขาสร้างไปแล้วกว่า หกสิบ วัดในเขตเมืองของตนเอง ไม่รวมกับวัดอื่นๆที่อยู่ต่างเมืองอีกเป็นร้อยๆวัด รวมถึงการบริจาคทรัพย์สินเพื่อทำนุบำรุงวัด และอุปถากพระทุกรูปอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง โดยเฉพาะเรื่องการสร้างพระพุทธรูป หากบิดาของเขาทราบว่าเมืองไหนตำบลไหน จะสร้างวัด เขาจะส่งคนไปจองเพื่อสร้างพระประธานทันที บางครั้งถึงกับเกิดเป็นกรณีพิพาทระหว่างเจ้าถิ่นที่ต้องการสร้างพระพุทธรูปเช่นเดียวกัน เกิดการแย่งกันเป็นเจ้าภาพในการสร้างแต่เพียงผู้เดียว ประกอบกับเมื่อจักรสีหราชบุตรได้บวชเป็นพระและได้เห็นพฤติกรรมของเราเดียทีที่เข้ามาแอบแฝงเป็นพระมาใช้ศาสนาเป็นช่องทางทำมาหากิน ตั้งเป็นสำนักดูดวง ทำนายทายทัก ประกอบพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ ไล่มนต์ เสริมดวงชะตา ทำเสน่ห์ และสร้างวัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง และทำตัวทุศีล เสพเมถุน จึงเกิดคำถามเกี่ยวกับพิธีกรรมต่างๆ โดยเฉพาะต่อสิ่งที่พ่อของตนกำลังยึดถือ หลายครั้งที่จักรสีหราชบุตรได้เล่าเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในวัดให้ผู้เป็นพ่อฟัง เพราะเขาได้เห็นเบื้องหลังอย่างใกล้ชิดขณะที่บวชเป็นพระ ภายในวัดมีกระบวนการต่างๆมากมายแอบแฝงอยู่ พระบางรูปจงใจมาบวชเพื่อแสวงหาทรัพย์ เมื่อได้ทรัพย์ก็นำไปซื้อหาความสุข บำรุงบำเรอตัวเอง ซึ่งไม่ใช่วิถีของบรรพชิต บางคนเคยเป็นนักเลงหัวไม้ แต่แค่ได้มาบวชเป็นพระ ก็มีคนเคารพกราบไหว้แล้ว โดยเฉพาะเรื่องสำคัญที่สุดคือ เรื่องของแก่นธรรมที่เป็นหัวใจของพุทธศาสนา ซึ่งขณะนี้ไม่มีใครให้ความสนใจเลย นั่นคือเรื่องของการเข้าถึงปัญญาจากพุทธะภายในด้วยตนเอง การเข้าถึงสภาวะหนึ่งที่ตรงกันข้ามกับการพึ่งพาสิ่งภายนอก นั่นคือศักยภาพที่แท้จริงที่เกิดจากภายใน หรือเรื่องของปัญญาญาณ เขาตั้งข้อสังเกตว่ากระบวนการที่เกิดขึ้นและสิ่งที่พ่อกำลังทำนั้น ล้วนส่งเสริมให้ผู้คนพึ่งพาสิ่งภายนอก โดยเฉพาะเรื่องการแข่งกันสร้างพระพุทธรูป เพื่อที่จะได้บุญนั้นเป็นการทำลายศักยภาพของผู้คน เป็นอุปสรรคที่ปิดกั้นไม่ให้เขาพึ่งพาตัวเอง ขณะที่พวกเขาอยู่ต่อหน้าพระพุทธรูป เขาจะลืมศักยภาพ ความศรัทธาต่อตนเอง หรือพุทธะที่อยู่ภายใน และกลายเป็นความยำเกรงที่มาจากความกลัว เมื่อมีความกลัว ความรู้สึกลึกๆก็จะสั่งการโดยปริยายว่า ตัวเขานั้นด้อยกว่า ตัวเขานั้นมีศักยภาพที่น้อยกว่า จนแสดงออกมาเชิงพฤติกรรมปลายทาง ที่ทำให้เขาต้องพึ่งพาบางสิ่งบางอย่าง และสิ่งนั้นก็คือ พระพุทธเจ้า ซึ่งนั่นไม่ใช่วัตถุประสงค์ที่แท้จริงของพระพุทธเจ้า เอาล่ะ นี่คือชนวนของความเห็นที่ไม่ตรงกัน ระหว่างจากสีหราชบุตร กับสิงหพาหุผู้เป็นพ่อ ต่อให้อธิบายอย่างไรเขาก็ไม่มีวันเข้าใจ เขายังคงยืนยันที่จะสร้างวัด สร้างพระพุทธรูปต่อไป ซึ่งตอนนั้นเขาแอบรู้มาว่า พ่อของเขาได้ตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องสร้างวัดให้ได้ หนึ่งพัน แห่งก่อนตาย ซึ่งผลของการตั้งเป้าหมายเช่นนี้ ทำให้มีความจำเป็นจะต้องเก็บภาษีราษฎรให้มากขึ้น หรือไม่ก็ต้องทำสงครามกับเมืองอื่นๆ ให้มาเป็นเมืองขึ้น เพื่อจะได้เก็บส่วยบรรณาการมากขึ้น จากสีหราชบุตรเฝ้าครุ่นคิดอยู่นานว่าจะทำอย่างไร ซึ่งการจะเปลี่ยนความคิดของพ่อนั้นคงยาก เพราะเขามีบาดแผลในเรื่องของบาปที่ทำไว้กับปู่ แล้ววันหนึ่งจากสีหราชบุตรก็เกิดความคิดดีๆขึ้นมา ท่านโพเชเล่าโดยละเอียด